วิ
7-8
เย้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
9-7
สวย
ออก WQ ได้แต้ม
ต้องให้นี่ต้องให้เออสามีชื่ออะไรนะ
นั่งในเหรอ
เออต้องให้นายแบบ ถึงจะได้
ใช่ ถ้ารับได้ก็ได้แล้ว
เออเนาะ
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
7-10 WQ ได้แต้ม
อ้วนกระสับกระเสงหน่อยอ้วน
11-7
ได้ เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
WQ ได้แต้ม
ฟรีแล้วฟรีแล้วฟรีแล้ว เออแล้วสวย
7-12
เนี่ย
เก่งอะเออมา
WQ ได้แต้ม
นี่มาละ
13-7
สวย ลงแล้วน่ะ ไม่ลงแล้วเหรอเมื่อกี้
เอ้ยไม่เอาเขารับได้ไงเมื่อกี้
WQ ได้แต้ม
นี่เนี่ย
ออกแต้มเป็นเอ
โอเค
7-14
เย้
คะแนน
เฮ้ยสูสีนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ผลการแข่งขันในเซตที่1 ทีมยูชนะ
สวย คิดอย่างเดียว ไม่งี้ เอ้ยเสิร์ฟดีเสิร์ฟดี อ้า สวย
ว่าเราคนละโขงนะ เราโขงแล้วนี้
เฮ้ย ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยจ้า
การแข่งขันในคู่ที่สอง
แบบตึงอ่ะ
เออตึงอ่ะมันตึงมากเลยอ่ะ
ตึง ตึงตรงเนี้ยเออ
อุ้ยเสิร์ฟสวย ถ้าเส้นใหญ่อีกนิดนี่ลงเลยเนาะ
สำหรับคู่น็อกเอาท์นะครับในคู่ต่อไป
ไม่ถ้าสนามก็
เออถ้าสนามก็นี่ลงเลย
นะครับ หลงลับแลซีกับวิริยะประกันภัยซีนะครับ
เอ้ยเขาลงว่ะ
แล้วคู่ต่อไปครับช่างนิตอน จะพบกับอู่ขวัญศรียนต์นะครับ ใครชนะก็จะเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ นะประจำปีนี้นะครับใครชนะ ให้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับหลงลับแลซีกับวิริยะซีแล้วก็ช่างนิตอนกับอู่ขวัญศรียนต์นะครับ
อุ้ยเสิร์ฟดีเสิร์ฟดี
รอบนี้เป็นรอบตัดเชือกนะครับใครแพ้ตกรอบใครชนะเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายครับ สี่ทีมสุดท้ายก็จะมีถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลให้ทุกทีมนะครับ
ทันทันทัน
ทีได้แต้ม
เออเนี่ยทันแล้วเนี่ย เอาเลยลูกนี้ของเรา
2-0
เท่า
เท่าไหร่แล้วนะพี่บีม
7 เท่า
7 เท่าเหรอ
ยา
เสิร์ฟดีเสิร์ฟดีน้อง เสบเสบ แต่บล็อกดีนะบล็อกดี บล็อกดีบล็อกดี
คู่สองชมพูได้แต้ม
ขอเวลานอกได้ไหม เอ๊ะเขาเริ่มสับสนแล้วใช่ไหมน่ะ เขาเริ่มสับสนแล้ว
3-0
โอกาสเรามาแล้วนะ
สนามได้แต้ม
ดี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 แก้ดี ใครได้อะเมื่อกี้
เราได้
เอ๊ะเก่งมาก
ไอ้ดิ้งดีเลยนะดีเลยนะเนี่ย
<laughs> นี่เลยเหรอ
ดีเลย
แล้วเมื่อกี้ไม่เห็นนะลูกมันบัง
ชมพูได้แต้ม
สวย สวยเลยถ้าเน็ตต่ำกว่านี้นี่สวยมาก ดีเลยเสิร์ฟดีเลย
ไปที่เน็ตไปที่เน็ต
เออเป็นที่เน็ตเป็นที่เน็ต
ชมพูได้แต้ม
เอ๊ออกอ่ะ นี่เหรอ
1-5
ขอ challenge ได้ไหมได้แค่ลูกได้แค่มันออกนั่นอ่ะ เราได้ใช่ไหม
ยูทูได้แต้ม
อุ้ยเสิร์ฟดิ เส้นมันอันนี้เกินไปไงที่จริงน้องเสิร์ฟดีแล้วแหละ
เส้นน้อยอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่มันน้อยเกิน
6-1
แล้วน้องเสิร์ฟดีน้องเสิร์ฟดี เอ้ยมาแล้วโอกาสเรามาแล้วเนี่ย
ออกยูทูได้แต้ม
นี่ได้อยู่10-12อันนี้ก็เอาแรงมาจากไหนนะ ตื่นแล้วตื่นแล้วฉันน้องตื่นแล้วแรงเยอะเกิน
1-7
เอ้ยสลับกันไป <laughs> แจกได้บ้างได้เต็ม
8-1
หยอดหยอดเลยน้องไม่ต้องแรงมาดีมาก เออ
ดีได้แต้ม
เย้วู้ เยี่ยม
2-8
นี่นิดเดียวอ้วนเอ้ย
สมุนได้แต้ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
8-3ดีสมุนได้แต้ม
เอ้ เสิร์ฟดีเสิร์ฟดี
3-9
13-14
โอกาสโอกาสอ้วนโอกาสโอกาส โอกาสโอกาส
10-3 สมุนได้แต้ม40
มาแล้วละ
อีกสองลูก
อีกสองลูก กว่าเดิม 5 ท่าละ โอกาสแล้วเนี่ย โอกาสแล้วนะ ดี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  อุ้ย อีกนิดเดียวอุ้ยเกมนี้นานมาก10 นาทีอ่ะ อุ้ย เก่งแล้วเก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก
แต้ม